ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะพี่นะอ่าสำหรับวันนี้นะครับร้านใจรักพระเครื่องนะพี่นะอ่าออกมาพระนะครับได้มาอีกหนึ่งชุดนะครับหลากหลายรายการหลากหลายเกจิคณาจารย์เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระรอดลำพูนนะครับพิมพ์ใบโพนะพี่นะองค์นี้เป็นพระเนื้อดินสภาพเก่าเก็บสวยๆเนื้อแกร่งๆแบบนี้เลยนะครับ องค์พระเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับพี่เห็นไหมดูเนื้อนะครับเห็นไหม เนื้อเนี่ยเก่าแกร่งแบบนี้นะครับสวยสมบูรณ์นะพี่นะสำหรับพระรอดนะครับ ลำพูนพิมพ์ใบโพนะพี่นะ องค์นี้สวยงามชัดเจนดีนะครับแล้วดูนะเห็นไหมคราบราดำนะครับคราบขี้กรุเก่าต่างๆนะครับตามซอกนะครับพี่เห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับก็อยากจะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับองค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระรอดมหาวันลำพูนพิมพ์ใบโพนะครับขอห้าร้อยรายการที่หนึ่งนะครับ <coughs> ต่อมานะครับรายการที่สองนะครับเป็น พระนะครับสมเด็จขี่สิงห์นะครับของหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะพี่นะองค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับมีอุดผงพุทธคุณแบบนี้ชัดเจนดีเลยนะครับสำหรับหลวงพ่อผาดนะครับวัดดงตาลนะพี่นะองค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหมนี่ดูร่องรอยคราบความเก่านะครับเม็ดกรวดเม็ดแร่นะครับร่องรอยความเดิมนะครับพี่องค์นี้เนี่ยสวยเดิมนะครับชัดเจนอีกหนึ่งองค์นะครับเห็นไหม ชัดเจนเดิมๆนะครับเห็นไหมเนี่ยดูอุดนะครับ แล้วดูด้านหน้านะครับพี่เห็นไหม เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับก็อยากจะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันนะครับองค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่สำหรับหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับนี่พิมพ์ขี่สิงห์สวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่สองขอห้าร้อยนะครับพี่ <coughs> ต่อมารายการที่สามนะครับองค์นี้เป็นพระกิ่งนะครับ เป็นกริ่งป่าพ่อนะครับเปียกทองนะครับพี่องค์นี้เป็นกิ่งป่าพ่อเปียกทองนะครับสภาพสวยๆนะครับด้านใต้ฐานเนี่ยต่อคำว่าป่าพ่อนะครับแล้วเป็น อุดกริ่งนะครับแล้วต่อโค้ดนะพี่องค์นี้ก็แท้ดูง่ายนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นกิ่งเก่านะครับเป็นกิ่งเก่านะครับเดิมๆสวยๆนะครับพี่ นี่นะครับมีอุดกริ่งอุดฝาชัดเจนดีนะครับแล้วดูนะครับพี่เห็นไหม ร่องรอยการเปียดทองนะครับความเป็นธรรมชาตินะไม่น่าเห็นไหมเนี่ยดูนะครับ รอยการตอกรอยจีวงจีวรนะครับเดิมๆสวยๆนะครับเห็นไหมเม็ดพระศกต่างๆนะครับ เดิมดีแล้วก็ชัดเจนนะครับองค์นี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ไปนะครับองค์นี้ขอ อ่าองค์นี้ขอ หกร้อยบาทแล้วกันเอาไปหกร้อยบาทแล้วกันพระกริ่งปากห่อนะครับกริ่งดังลื่นๆนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการที่สามนะครับต่อมารายการที่สี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ห้าจุดนะครับหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบนะครับพี่องค์นี้จัดได้จัดนะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับเนื้อใบลานนะครับหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ห้าจุดนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์นะครับเห็นไหม ดูเนื้อหานะครับร่องรอยการกดพิมพ์ความคมชัดนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับองค์นี้ก็จัดได้ว่าเป็นพระที่สมบูรณ์นะครับอีกหนึ่งองค์นะครับเห็นไหม จัดได้เลยนะครับห้าร้อยบาทนะครับสมเด็จห้าจุดนะครับหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบนะครับเดิมๆนะพี่นะเดิมๆเลยพี่รายการที่สี่นะครับต่อมารายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับเหรียญนี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับตัวตัดขอบข้างกระบอกแบบนี้นะพี่นะด้านหลังนะครับเขียนว่าที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปสองสี่เจ็ดสามนะครับเป็นหลังยันนะครับเหรียญนี้สวยสมบูรณ์มากนะครับ เห็นไหมพี่เหรียญนี้สวยสมบูรณ์มากนะครับเดิมๆเลยเห็นไหมเนี่ยดูนะครับห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับก็อยากจะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ไปนะครับองค์นี้นะครับขอ หกร้อยบาทนะครับเห็นไหมเนี่ยดูขอบนะครับขอบเป็นขอบกระบอกนะครับ ขอบเป็นขอบกระบอกแบบนี้นะครับเดิมๆเลยพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับเห็นไหม สวยสมบูรณ์นะครับเหรียญสวยสมบูรณ์นะครับคมชัดหมดนะครับตัวหนังสือเป็นสันเป็นแท่งแบบนี้นะครับจัดได้จัดนะครับหกร้อยนะพี่นะรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกนะครับเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับหลวงปู่ดูนะพี่นะ เนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้ผิวไฟสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันและเขียนว่าพระพรหมปัญโยนะครับสองห้าสามสองแบบนี้นะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่เหรียญแดงๆนะครับเหรียญนี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันนะครับนี่มีรอยจานด้วยนะพี่นะมีรอยจานด้วยนะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับเห็นไหมนี่รอยจานนะครับพี่นี่แบบนี้เป็นรอยจานนะครับขอหกร้อยบาทนะเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูนะครับปีสามสองนะครับวัดสแกนะครับพี่ก็จัดได้จัดเลยนะครับจัดได้จัดเลยนะพี่นะสามสิบสองนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับเปิดโลกปู่ดูนะพี่นะเหรียญสวยแดงๆนะพี่รายการที่หกนะครับ ต่อมานะครับรายการที่เจ็ดนะครับเป็นสิงห์สามขวัญนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะตัวนี้เอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเป็นสิงห์สามขวัญนะครับเห็นไหมเนี่ยดูนะครับแกะด้วยงานะพี่นะ อันนี้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพชัดเจนนะครับแล้วดูนะครับ ร่องรอยต่างๆการแกะนะครับความเก่านะพี่นะเห็นไหม เก่าสวยแบบนี้นะครับเดิมๆเลยพี่ เดิมๆเลยนะครับจัดได้จัดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับรายการที่แปดนะพี่นะตัวนี้สวยสมบูรณ์และเก่ามากนะครับ สวยและเก่ามากนะครับพี่เห็นไหมเนี่ยเดิมมากนะครับ สวยเดิมเก่ามากนะครับเห็นไหมพี่จัดไปนะครับขอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับตัวนี้นะพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับอ่าเอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ต่อมานะครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดเนี่ยเป็นแหนบนะครับของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับแบบนี้เนี่ยเป็นแหนบเนื้อเงินลงยานะครับเนี่ยเห็นไหมลงยาแดงลงยาน้ำเงินลงยาเหลืองนะครับสำหรับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับอันนี้แหนบแท้นะครับดูง่ายๆเลยพี่แหนบแท้ดูง่ายๆนะครับแล้วเป็นเนื้อเงินแบบนี้นะครับเห็นไหมดูร่องรอยการใช้ความเก่านะครับเห็นไหมโอ้โห เก่านะครับแล้วก็ชัดเจนดีนะครับเห็นไหม ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงยานะครับเห็นไหม เดิมๆแบบนี้เลยพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับก็แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับสำหรับแหนบหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะเอ้ยหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ อ่าสมุทรสงครามนะครับนี่เห็นไหมเขียนว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับสมุทรสงครามนะครับชิ้นนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะขอเจ็ดร้อยบาทแล้วกันรายการที่แปดนะครับรายการที่แปด ต่อมารายการที่ เก้านะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับพี่ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเอ่อพ่อปานนะครับออกวัดคูสรอดนะครับนี่เห็นไหมเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสำหรับวัดคูสรอดองค์นี้นะครับก็จัดไปนะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่จัดไปเลยนะครับห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆพระสวยๆแบบนี้นะครับเห็นไหม ชัดเจนดีนะพี่นะ องค์นี้ชัดเจนดีนะครับสำหรับ หลวงพ่อปานนะครับออกวัดคูสรอดพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับเนื้อเก่านะครับแน่นตับเลยพี่เนื้อเก่าแน่นตับนะครับจัดไปห้าร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมานะครับรายการที่ สิบนะครับรายการที่สิบเนี่ยเป็นพระผงสุพรรณนะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับผงสุพรรณนะพี่นะองค์นี้อกนูนตั้งนะครับพระกดพิมพ์สวยคมชัดนะครับคราบราดำร่องรอยการกดรอยลายนิ้วมือนะครับชัดเจนดีนะครับพี่แบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับพี่ องค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ เดิมๆสวยๆเนื้อเก่าๆคราบราดำนะครับคราบความเก่าแบบนี้นะครับ จัดไปนะครับพี่ห้าร้อยนะครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ หลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะพี่นะอันนี้เป็นหลังเตารีดนะครับเนื้อตะกั่วนะครับเป็นหลังเตารีดเนื้อตะกั่วปีหนึ่งกว่านะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะพี่แล้วอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับองค์พระสวยนะครับชัดเจนดีนะครับองค์นี้นะครับสำหรับ รูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อพรหมพิมพ์เข่ากว้างหลังเตารีดนะครับองค์นี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ไปนะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆนะพี่ดูนะครับร่องรอยการปั๊มนะครับตัวหนังสือตัวยันต่างๆคมชัดแล้วชัดเจนดีนะครับนี่นะครับเห็นไหมอ่าใบหน้าใบตานะครับตัวหนังสือตัวยันต่างๆนะครับ สวยสมบูรณ์นะพี่นะสวยสมบูรณ์เลยพี่แบบนี้นะครับขอห้าร้อยนะครับขอห้าร้อยรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองนะครับเป็นนางพญานะพี่นะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่เห็นไหมองค์พระสวยล่ำบึกนะครับจัดไปนะครับพี่ขอห้าร้อยบาทนะครับนางพญาเข่าโค้งองค์นี้นะพี่ดูนะครับข้างหนาๆแบบนี้แล้วพี่แล้วดูความเก่านะครับความเดิมนะครับเม็ดกวด เม็ดแร่กวดกองเนื้อดินต่างๆนะครับมีความละเอียดแล้วชัดเจนดีนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยและสมบูรณ์นะครับก็ จัดไปนะครับ อ่าองค์นี้นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับพี่ขอห้าร้อยบาทนะครับนางพญาเข่าโค้งนะครับ อ่าพิษณุโลกนะครับองค์พระเนี่ยสวยมากนะครับพี่สวยมากนะครับขอห้าร้อยนะครับรายการที่สิบสองนะครับสิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามนะครับพี่ แบบนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับเหรียญเก่าโบราณนะครับสองสี่หกหกห้านะพี่นะสองสี่หกห้านะครับแล้วดูยันด้านหลังนะครับเป็นหลังยันห้าแบบนี้นะครับคมชัดเจนนะครับคมชัดเจนเลยพี่ดูนะครับ ร่องรอยนะครับการปั๊มตัวหนังสือนะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่ ดูด้านหน้านะครับ เดิมๆนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมพี่นี่นะครับสวยๆนะครับสองสี่หกห้านะครับเห็นไหมชัดเจนแล้วมาดูที่ห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะครับ ขอบกระบอกแบบนี้นะครับเดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะสำหรับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามนะพี่นะเอาไปหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท รายการที่สิบสามนะครับสิบสาม หกร้อย ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าคุดผีเสื้อนะพี่นะอ่าเขาเรียกว่าคุดผีเสื้อนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเก่าๆเลยพี่ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับวันนี้ก็จัดมาได้หนึ่งชุดใหญ่นะครับเห็นไหมพี่ดูนะพระเนื้อดินนะครับร่องรอยการอุดผงพุทธคุณนะครับนี่เห็นไหมชัดเจนเดิมๆแบบนี้นะครับ ดูด้านหน้านะพี่นะเห็นไหม ดูพิมพ์นะครับแล้วดูเนื้อดินนะครับเห็นไหมการกดพิมพ์คราบราคราบความเก่าต่างๆนะครับ สวยสดงดงามนะครับองค์นี้นะครับนี่เห็นไหมโอ้ยันคมชัดปึกนะครับ จัดไปนะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะองค์นี้สวยมากนะครับมาก่อนตัดสินใจก่อนนะพี่นะ เอาไปห้าร้อยนะครับรายการที่ สิบ สิบห้า นะครับ ต่อมารายการที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้สวยสมบูรณ์นะครับเหรียญนี้สวยสมบูรณ์นะครับเห็นไหมนี่เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกนะครับวัดละหารไร่นะครับเห็นไหม ดูยันนะครับดูตัวหนังสือนะครับเห็นไหม คมชัดเจนสวยเดิมดีแบบนี้นะครับเห็นไหม เดิมๆมีห่วงเชื่อมนะครับ ดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้านะครับเห็นไหมนี่ดูเม็ดตาดำนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับขอห้าร้อยเอ้ยไม่ได้เหรียญนี้ห้าร้อยไม่ได้พี่เหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับพูดเอาไปเจ็ดร้อยนะพี่นะรายการที่สิบหกขอเจ็ดร้อยเกือบปลายแล้วเกือบปลายแล้วพี่ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเนี่ยเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดไซนะครับนครสวรรค์ปีศูนย์หกนะครับอันนี้นะครับอาจารย์ อาจารย์ทิมนะครับปลุกเสกนะครับอาจารย์ทิมเอาไปปลุกเสกนะครับแล้วดูพระหล่อโบราณนะพี่นะเป็นพระหล่อโบราณนะพี่ดูเห็นไหมเนี่ยร่องรอยนะครับนี่ความเก่านะครับเม็ดกรวดเม็ดแร่เม็ดทรายนะพี่ยังฝังจมลึกอยู่ในเนื้อพระอยู่เลยนะครับ แล้วดูนะครับเห็นไหมตามซอกเนี่ยเป็นคราบขี้เบ้านะครับ เดิมๆเลยพี่ตามซอกเป็นคราบขี้เบ้าเดิมๆแบบนี้นะครับก็จัดได้จัดนะครับองค์นี้จัดได้จัดนะครับขอ เอ่อเอาไป เอาไปเท่าไหร่ดีพี่เอาไปห้าร้อยบาทแล้วกันหลวงปู่ทวดวัดไซนะครับปีศูนย์ ศูนย์หกนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆนะพี่นะหล่อพระดูง่ายๆนะครับพระหล่อดูง่ายๆนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับอันนี้เป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะพี่นะเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับสวยเดิมสมบูรณ์นะครับเห็นไหมนี่พระโบราณนะครับ พระหล่อโบราณนะครับปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับนี่ดูร่องรอยนะครับการหล่อการปิดตาการเลี่ยมเก่านะครับโบราณโบราณนะพี่นะ องค์นี้โบราณโบราณเลยพี่ปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบแปดนะครับพี่ ต่อมารายการที่ สิบเก้านะครับ สิบเก้าเนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดนะครับวัดหนองปลาหมอนะครับองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับรูปหล่อรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับอยู่ในเลี่ยมกระเช้าเงินแบบนี้นะครับแล้วดูนะครับ เก่าๆเลยพี่กระแสโลหะนะครับเดิมๆนะพี่นะ ดูนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยดูนะครับ ดูนะครับตามทรงตามซอกนะครับ หน้าตาขององค์พระผิวน้ำทองนะพี่นะเดิมๆแล้วเลี่ยมเงินในกระเช้าแบบนี้พี่ เลี่ยมเงินอยู่ในกระเช้าแบบนี้นะครับจัดไปนะครับพี่ขอเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย รายการที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า ต่อมารายการที่ ยี่สิบ นะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตางาแกะเก่านะครับ น่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับพี่ ชิ้นนี้เอาไป หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ สำหรับพระปิดตางาแกะเก่านะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะเนี่ยดูนะครับ ช่ำๆใสๆเลยนะพี่นะงานะครับ งาแกะช่ำๆใสๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหม เดิมๆนะครับ สวยๆเลยพี่เห็นไหมเนี่ย เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วดูด้านใต้ฐานนะพี่นะ ในด้านใต้ฐานเนี่ยมีรอยจานนะครับ แล้วก็มีฝังตะกรุดแบบนี้พี่ ไม่รู้เป็นตะกรุดทองคำด้วยหรือเปล่านะพี่นะ เนี่ยฝังตะกรุดไปไม่รู้เป็นตะกรุดทองคำด้วยหรือเปล่านะครับ สำหรับพระปิดตางาแกะเก่านะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบ นะครับ ต่อมารายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับพี่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จนะครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับพี่ ฐานคู่วัดระฆังนะครับ เอาไป ห้าร้อย บาทนะครับพี่ เอาไป ห้าร้อย บาทนะครับ ดูพิมพ์ดูคม เอ่อ ความคมชัดนะครับ แล้วดูด้านหน้าด้านหลังนะครับพี่ เดิมๆแบบนี้นะครับ ดูเม็ดแร่เม็ดมวลสารนะครับ เห็นไหม เนื้อเนี่ยหนึกนุ่มแบบนี้เลยพี่ เนื้อเนี่ยหนึกนุ่มแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม เนื้อจัดมากนะครับ เนื้อหาเก่าจัดมากนะครับ เดิมๆชัดเจนดีนะครับ สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับพี่ องค์นี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันไปนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับพี่ ห้าร้อย บาทนะครับ เนื้อในหาเนี่ยเก่าปึกนะครับ เนื้อเนี่ยเก่าปึกหนึกนุ่มแบบนี้นะครับ ห้าร้อย นะครับ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด ต่อมารายการที่ ยี่สิบสอง นะครับ อ่า ยี่สิบสอง เนี่ยเป็นพระสมเด็จขี่สิงห์นะครับ ของหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดโพไซทองนะครับ แบบนี้เป็นพระหล่อนะครับ ด้วยเนื้อตะกั่วเก่านะครับ ด้านหลังเนี่ยมีรอยจานนะครับ เห็นไหมพี่ จานเก่าๆสวยๆนะครับ บนด้านหลังองค์พระแบบนี้นะครับ เห็นไหมเป็นสมเด็จขี่สิงห์นะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ อ่า วัดโพไซทองนะพี่นะ อ่า วัดโพไซทองนะครับ นี่นะครับ เดิมๆเลยพี่ ดูง่ายๆนะครับ องค์พระดูง่ายๆนะครับ เห็นไหมเนี่ย ชัดเจนดีนะครับ องค์นี้เอาไป หกร้อย บาทแล้วกัน หกร้อย บาทนะครับ สมเด็จขี่สิงห์หลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดโพไซทอง รายการที่ ยี่สิบสอง นะครับ หกร้อย ต่อมารายการที่ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นพระคงลำพูนนะพี่นะ องค์นี้เป็นพระคงลำพูนนะครับ สภาพเนี่ยสวยนะครับ พิมพ์คมชัดแบบนี้นะครับ ก็จัดไปนะครับ องค์นี้เอา ห้าร้อย นะครับ เห็นไหมเนี่ย ดูนะครับ คราบขี้กรุนะครับ เห็นไหมดูคราบขี้กรุนะครับ ร่องรอยคราบความเก่านะครับ เดิมๆแบบนี้นะพี่นะ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ จัดไปนะครับ ขอ ห้าร้อย บาทนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับ พระคงนะครับลำพูนนะครับพี่นี่นะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ดูความชัดเจนนะครับพี่เห็นไหมนี่ โอ้โหนะครับแจ่มแจ้งนะครับ องค์นี้นี่สวยงามชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับสำหรับพระคงลำพูนนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะครับแบบนี้เป็น พระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินโบราณนะครับปิดหน้า เปิดหลังนะครับเห็นไหมเนี่ยดูนะครับแล้วเนื้อพระเนี่ยเก่าแล้วก็มีการเคลือบแล็กนะครับแล้วดูนะครับเลี่ยมจับขอบเงินมาแบบนี้นะครับเห็นไหมจับขอบเงินมาแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับพี่ก็เดี๋ยวแบ่งปันนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับนี่เห็นไหม เดิมๆเลยนะพี่นะ เดิมๆเลยนะครับพี่แบบนี้นะครับจัดไปนะครับขอ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับพระสมผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสดนะครับรุ่นรุ่นสองนะพี่นะรุ่นแรกและรุ่นสองนะพี่แล้วเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้พี่ เอาไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็น ปิดตาหัวเข่านะนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณเนื้อตะกั่วเก่านะครับด้านหลังเนี่ยมีรอยจานนะครับรอยลายมือปู่เอี่ยมเลยนะครับ แล้วดูนะครับเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้นะครับเนื้อตะกั่วเก่าแบบนี้นะครับ จัดไปนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับขอ สองพัน บาทนะพี่นะปิดตาหัวเข่านะนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะครับ เอาไป สองพัน บาทนะครับ สวยๆเดิมๆแล้วก็ชัดเจนดีนะพี่นะสวยๆเดิมๆชัดเจนดีนะครับขอ สองพัน บาทนะพี่นะรายการที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้า ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญนะครับของหลวงปู่หมุนนะครับอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะครับเป็นเหรียญรูปทรงอาร์มแบบนี้นะครับอ่าองค์พระเนี่ยสวยนะครับผิวพรรณเดิมๆนะครับพี่ผิวพรรณเดิมๆนะครับเหรียญนี้เอาหกร้อยนะครับพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับดูอักขระรายยันนะครับพี่คมชัดนะครับแล้วชัดเจนนะครับเดิมดีนะพี่นะเหรียญสวยเดิมดีนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหม ดูหน้าดูตาดูยันต่างๆนะครับ เดิมๆคมชัดนะครับพี่เดิมๆคมชัดเลยนะครับนี่เห็นไหมดูโค้ดนะครับเต็มปึกนะครับเต็มปึกนะครับพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหกนะครับต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับสภาพสวยนะครับเนื้อหาเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อตุ๊บตับนะพี่นะ แบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อตุ๊บตับนะครับจัดไปนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับขอห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องเรียนแจ้ง พี่ๆ เอฟ ซี ให้ทราบเลยนะครับ ว่าพระเนี่ยสภาพนี้นะครับสวยๆแบบนี้เนี่ยหายากนะครับเห็นไหม ดูคราบแป้งนะครับ ร่องรอยความเดิมนะพี่นะเดิมจริงอะไรจริงนะพี่นะเดิมจริงอะไรจริงนะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท อ่ารายการที่ ยี่สิบ เจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด ต่อมารายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับอันนี้เป็นบล็อกสิบเอกนะครับบ้านกลางนะครับพี่บล็อกสิบเอกนี่นะครับตรงนี้นะครับเป็นขุนแผนบ้านกลางเนื้อดินนะครับจัดไปห้าร้อยบาทนะครับ จัดไปห้าร้อยบาทนะครับดูนะครับพี่เนื้อดินเก่าๆแบบนี้นะครับองค์พระสวยๆแบบนี้นะครับก็ไม่อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยต้องพลาดนะครับสำหรับพระสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ดูนะครับพี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่นะครับคราบราดำนะครับเห็นไหมนี่แล้วดูนะครับเห็นไหมเป็นบล็อกสิบเอกนะครับเป็นบล็อกสิบเอกนะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเห็นไหมราดำต่างๆนะครับสวยเดิมแล้วก็ชัดเจนดีนะครับสำหรับพระ เขาเรียกว่าขุนแผน นะครับบล็อกสิบเอกบ้านกลางนะพี่นะบ้านกลางเนี่ยแล้วดูเนื้อดินนะพี่ โอ้โหนะครับเห็นไหมพวกกวดกองนะครับเนื้อดินเก่าๆแห้งๆนะครับเม็ดกรวดเม็ดแร่ปึกหมดนะครับขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ห้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระสมเด็จนะพี่นะวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับเห็นไหมดูเนื้อหานะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังกระดานแบบเป็นปื้นๆแบบนี้นะครับแล้วเนื้อเนี่ยไม่ต้องสืบนะครับเนื้อเนี่ยออกแบบว่าเป็นโซนตุ๊บตับเลยนะพี่นะเนื้อหาพระเนี่ยโซนตุ๊บตับนะพระเก่านะครับเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยการหักการซ่อมนะครับอ่านี่นะครับเดิมๆนะพี่นะสวยงามชัดเจนดีอย่างเดียวนะครับแบบนี้นะครับจัดไปห้าร้อยบาทนะครับพี่จัดไปห้าร้อยบาทนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับวัดระฆังนะครับรายการที่ ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า ต่อมารายการที่สามสิบนะครับ สามสิบเนี่ยเป็นพระกิ่งเปาเรศนะครับวัดบวรวรวิหารนะครับแบบนี้เป็นเนื้อสำริดเก่าแล้วนะครับเป็นเนื้อสำริดเก่านะพี่นะเอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับพระกิ่งเปาเรศนะครับวัดบวรวรวิหารนะครับ สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับแล้วกิ่งเนี่ยพี่ดูนะครับเห็นไหมการตอกเก็บงานเม็ดพระศกนะครับ แล้วดูใบหน้าใบตานะครับของหลวงพ่อนะไม่ได้ไหมนี่นะครับเดิมๆนะครับเห็นไหมนี่ดูเม็ดพระศกนะครับแล้วดูนะครับเม็ดบัวต่างๆนะครับพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ กริ่งดังนะครับฟังลั่นๆลื่นๆแบบนี้นะครับจัดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับพระกริ่งเบาเลศ รายการที่สามสิบนะครับต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับเป็นพิมพ์หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับพี่ เป็นพิมพ์หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนและหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับก็ เป็นหลังที่เขาเรียกว่าแจกกรรมการไหมพี่ หลังแบบนี้น่าจะเป็นหลังแจกกรรมการนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ เห็นไหมการอุดผงพุทธคุณนะครับเห็นไหมเนี่ยอุดผงพุทธคุณแบบนี้นะครับ นี่นะครับดูนะครับเห็นไหมนี่พิมพ์เพิ่มคมชัดนะครับสำหรับหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโคนะครับ เป็นพิมพ์หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ก็จัดไปนะครับพี่จัดไปนะครับขอ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายการที่สามสิบเอ็ดนะ ต่อมารายการที่สามสิบสองนะครับเป็น หลวงพ่อทานะครับ วัดพะเนียงแตกนะครับ รุ่นสองนะครับเลี่ยมเงินงานขึ้นมือแบบนี้นะครับ จัดไป สองพัน บาทนะครับพี่ จัดไป สองพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ รุ่นสองนะครับพี่แบบนี้เป็นรุ่นสองนะครับแล้วดูนะครับ พระหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะทองผสมนะครับวันนะเนี่ยเขาเรียกว่าออกทองลูกบวบนะครับ แล้วตามผิวเนี่ยจะเต็มไปด้วยคราบเบ้าคราบตะกันนะครับเห็นไหมใบหน้าใบตายังติดชัดสวย เดิมแบบนี้อยู่เลยนะครับ แล้วเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะครับ ก็ราคา สองพัน บาทนะครับ เงินนี่ก็เป็นเงินงานขึ้นมือนะพี่นะ เงินเป็นเงินงานขึ้นมือนะพี่นะ เอาไป สองพัน บาทนะครับ รายการที่สามสิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบสามนะครับ เป็น หลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าปิดตาปลดหนี้ไหมพี่ เป็นปลดหนี้นะครับ นี่เห็นไหมเดิมๆเลยพี่ สวยๆนะครับ สวยๆนะครับ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระปิดตาปลดหนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เห็นไหมมีเส้นเกศานะครับ รอยลายนิ้วมือคมชัดเจนนะครับ เห็นไหมเดิมๆมีตะกรุดฝังแบบนี้นะครับ ก็จัดไปนะครับพี่ขอห้าร้อยบาทนะครับสำหรับปิดตาปู่โต๊ะนะครับ องค์นี้นะครับปลดหนี้นะพี่นะห้าร้อยรายการที่สามสิบสามนะครับสามสิบสาม ต่อมารายการที่สามสิบสี่นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น เนี่ยแผ่น พระพรหมสีหน้านะครับ อาจารย์เฮงไหมพี่ แบบนี้น่าจะเป็นอาจารย์เฮงนะครับ แล้วดูรอยจานนะครับพี่ เห็นไหม ปึกเลยพี่ ไม่รู้เป็นเนื้อเงินด้วยหรือเปล่านะพี่นะ เนี่ยไม่รู้เป็นแผ่นจานเนื้อเงินด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับแผ่นจานอาจารย์เฮงไพวันนะครับ นี่เป็นพระพรหมสีหน้าแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่ แล้วรอยจานเนี่ยปึกเลยพี่ รอยจานนี่ปึกนะครับ ทั่วเหรียญเลยนะครับ ทั่วเหรียญเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่เหรียญโล่นะครับ เจ็ดร้อย ต่อมารายการ สุดท้ายนะครับพี่ รายการสุดท้ายขอเล่นเป็น นี่เหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรุ่นสองนะครับแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นกระไหล่ทองแจกกรรมการนะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับพี่ขอหกร้อยบาทนะครับกระไหล่ทองเข้มๆแบบนี้นะครับ จัดไปนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับหกร้อยบาทนะครับเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามชัดเจนดีนะครับเห็นไหมนี่ดูผิวนะครับโอ้โหเหลืองอลามนะครับเหลืองอลามนะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ